สวัสดีครับพี่น้องชาวโซเชียล <laughs> วันนี้มากินข้าวครับพี่น้องจ๋า ทำกับข้าวให้กิน นี่พี่น้องจ๋า อันแก๋งอะหยังก็ตี้มันใบตางปลายมันงองุ้มๆ เข้ามานะ เปิ้น ไม่ใช่แก๋ง ผัดอะหยังเนี่ย ผมซื้อมาแล้วก็เอามาผัด พี่น้องจ๋า ใส่อันปลาส้มเหียหน้อย พี่น้องจ๋า ไข่เค็มเหียหน้อย แฮ่ เหมาะขนาดครับเนาะ แล้วก็น้ำพริกพระอาจารย์เหียหน้อย <laughs> ส่วนอันนี้ครับ เม็ดบะหนุนครับพี่น้องจ๋า เอามาต้มเหีย เหมาะ ขนุนบ้านเฮาครับ ส่วนอันนี้ครับพี่น้องจ๋า ลำไยกำลังออกหน่วยหล่นมาลูก <laughs> ที่บ้าน โบเน่า <laughs> กินไม่ได้ อันนี้ครับพี่น้องจ๋า อันนี้ก็ของกินบ้านเฮาครับพี่น้อง เดี๋ยวๆๆ นี่ๆๆ จืด นี่นะ นี่นะ <laughs> นี่ นี่ เปิ้นฮ้องกระทกรกครับพี่น้องจ๋า แต่กำเมืองเปิ้นฮ้องอะหยังก็ กำไทยเปิ้นฮ้องอะหยังวะ นั่นน่ะ เสาวรส เออ กำเมืองฮ้องกระทกรก โอ้ย ส้มขนาด เหมาะขนาด นี่ พี่น้องจ๋า สุดยอด ส่วนนี่บะตืนครับ บะตืน นี่ๆๆ บะตืน บะตืน เก็บข้างทางครับพี่น้องจ๋า หล่นเบอะหล่นเบอ เปิ้นบ่กินกั๋น นี่ บะตืน บะตืน กำเมืองว่าบะตืน กำไทยเปิ้นว่ากระท้อน อื้อหือ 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 สุดยอด อ้าย อ้าย ส้มง่าว ง่าว ไม่อยากจะคายทิ้งเลยอะ เอาลิ้นดุนนะมันมัน อื้อหือ มันก็บ่ใจ้ส้มง่าวนะ แต่มันส้มพอดีอะ สุดยอด